แล้ววันนี้นะเราก็มาอยู่ในเกม PRAGMATA นะครับผม แค่เราเห็นน้องไดอาน่าเราก็อยากเล่นแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่านะใน PRAGMATA Demo นะ Sketchbook Standard นะ ยากสุดได้แค่นี้ครับ เราใช้จอยเล่นนะ ไม่รู้เป็นยังไงนะ น้อง โอ้ย ไดอาน่า มันอันตรายเนี่ย ดูหน่อยดิ หัวทำอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวนะ วาดรูปอะ โถ่ย โอเค เล็งแล้วยิงครับ เราใช้จอย PlayStation ห้า ครับ ความแม่นยำเรา
おい、
เฮ้ย
まだか？
ยังอีกเหรอ
ちょっと待って。
รอหน่อยนะ ยิง ยิงไม่เข้า <laughs> วาดรูปอยู่
ほら、ほら。
โอ้ล่ะ เร็วๆหน่อยดิ ขึ้นมา นี่ แอล สอง สามเหลี่ยมคือบนเหรอ X สี่เหลี่ยม Move cursor
ハッキングだ、ディアナ。
อ่า
早く撃って。
เออ รีบยิงมันเลยค่ะ น้องแดน่า จัดไป
おい、
โอ้ย
またか。
อีกเหรอเหรอ แฮกแฮก
ホップ。
โอเค น้องไดอาน่าแจ่ม แจ่มไปเลยไอ้หนู
残ってるよ。見て。
นี่ ยิงมันเลย โอ้ย
見ててほしい。
ระวังด้วย น้องน่ารัก เกมน้องน่ารักผมเล่นหมดอ่ะ
なんとかなったな。
うん、そうだね。
เกือบตาย นั่นน่ะทีนะ
さっきは何を書いてたんだ？
เมื่อกี้เขียนอะไรอยู่อ่ะ
内緒。
ไม่
後で教えてあげる。
ไม่บอก เดี๋ยวจะบอกทีหลังนะ นี่ ระหว่างการตรวจสอบนะ พบความผิดปกติที่แหล่งกำเนิดพลังงานนะ ฮิววิลเลียมนะ ถูกทิ้งเพียงลำพังนะ และได้พบกับหุ่นยนต์ตัวจิ๋วนะ น้องไดอาน่า ทั้งสองจึงมุ่งหน้านะ ไปยังชั้นบนสุดของโรงไฟฟ้าพลังงานนะ เพื่อทำการฟื้นฟูนะ main power นะครับผม เพื่อที่จะได้ติดต่อสัญญาณไปที่โลกได้นั่นเองเนาะ ขอความช่วยเหลือ
まずは電力回復だ。
เราไปที่ power ก่อน
急ぐぞ。
ไปกันเถอะ <laughs> ชอบ เห็นตัวอย่างแล้วผมอยากเล่นนะ น้อง น่ารักดีเดี๋ยวดิ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมสแกน หรืออาจจะเล่นจอยดีกว่า เอ้ย เมาส์และคีย์บอร์ดดีกว่า ดูนะ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นคีย์บอร์ดกับไอ้เมาส์เท่าไหร่นะ การเล็งยิงอาจจะยาก
おいおい、
โอ้ย
何か出てきたぞ。
ヒューがよっぽど怪しいのかな。
มันมีอะไรออกมานะ
俺のせいか？
นะ จัมป์ตัว X เหรอ อาหนึ่งดอทเนี่ยนะ โอ้อ่านหนึ่งดอท แฮกไปเลยน้อง
いい感じ。
เออ อีคันจิ อีคันจิดา
手間取った。
น้องสายแฮก อืม โอรีแพร์นี่แหละ เราต้องรีบเปลี่ยน เราต้องเปลี่ยนปุ่มตอนที่เรายังยังไม่ถนัดคน มันเปลี่ยนได้แค่นี้อ่ะ ใช้ repair คือ โอ ครับตอนเนี้ย เรียบร้อยนะครับผมเปลี่ยน เปลี่ยนไม่ได้นะ อา หนึ่ง <laughs> อา หนึ่งแดด กด โอ ค้างนะครับผม กินยา สู้ จัดไปไอ้น้อง จ่อ นี่สามเหลี่ยมได้อยู่ น้องไดอาน่า
ロックか。
ล็อกคือกะ
開けてあげる。
เดี๋ยวหนูเปิดให้ ไหนหนู หนูทำไงนะ อ๋อน้องแฮกได้อะ
電力復旧には最上階の管理装置を再起動してください。
Reboot power ครับ
よし、まずは一つ解除だ。
อีกเหรอ จำ โอ้โห เออโอ้โห กดค้างนะ ปึ๊บ อ่า โอเค เสียเลือดเลย ใจเย็นนะครับ กดวิ่ง หวาบโอ้ ไอ้น้อง ไอ้น้องแฮกได้ปะ โอ้ใช้ได้นะ เกมภาพสวยด้วยน้อง น้องเดไดนะเกาะไว้ให้แน่นะน้อง ลานมากเลยน้อง ตรงเนี้ย อาวุธใหม่ โอ้โห ตูมลูกซอง ลูกซอง ดีดีดี โอเค
近づいてから使うといいよ。
อ๋อ ได้เลย
やっぱりな。ああ、
ว้าโห
使うもんだな。
โอ้ย <laughs> มัน
始めるよ。
เห็นป่ะ มัน ว้าโอ้โห
飛んでやるよ。
โคตรมันอ่ะ เฮ้ย มันเฉย โอ้โห
今ので俺か。
มันสะใจ ไอ้น้อง
うん、どこ行きゃいいんだ。
じゃあ
จ้า
スキャンしてみる？
ลองสแกนดูไหมล่ะ จะไปที่ไหนต่อนะ ไม่รู้
端末があるよ。
นั่น ด้านไหน นั่นเหรอ แฮกเลยน้อง
アの緊急ロックを解除しました。
ก็ก็เล่นง่ายอยู่ มีสามอัน
二つ目解除。
ก็ใช้ได้อยู่
あと一つ。
แต่ผม เหลือแค่อันเดียวแล้วเนี่ยน้องบอก ติดอย่างเดียวไอ้ อาร์ หนึ่ง เนี่ยแหละ อาร์ หนึ่ง แดดเนี่ย อาร์ หนึ่ง แดด เล่นไงไม่ใช่เหรอ
えい。
อ้าวหุย มีการใช้น้อง เกมดีครับเกม Capcom ต้องกดปุ่มเหรอ น้อง น้องน้อย ตัวเล็กนิดเดียว น้องไปไหนต่อ ทางนี้ใช่ไหม เฮ้ยตัวน่ารักมากเลย น้องแดน่า Hacker Node ถ้าไปที่ที่สีเหลืองนะจะได้เป็น Special Effect นะถ้าเราวิ่งผ่านนะทุกคน นี่ นี่ครับ ลดเกาะด้วยนะ
これでダメージを与えやすくなるよ。
โอ้ยเหมือนจะเพิ่ม damage ได้ด้วยนะถ้าผ่านไอ้ตัวเมื่อกี้ ได้เลยน้อง น้องน้องน่ารัก มันผ่านได้ปะเนี่ย
侵入者を感知、直ちに対象を排除して。
มาละ โดนละ
またいですか。人をネズミみたいに扱いやがって。
すっかり嫌われちゃったね。
好きでも嫌いでも速攻で片付けてやる。
อันนี้ห้ามเหรอ
攻撃力を下げたよ。
โอ้ ลูกสองโอ้ย
こいつすごい硬いぞ。
คุณโส โคตรแข็งเลยตัวเนี้ย
本当だ、ピカーとは違うね。
เออต่างจากไอ้ตัวเมื่อก่อนเลยนะ โอ้ยเราเข้าไปทำไม เอายาหมดทุกคนมัน เพิ่มก็ยากอยู่นะเนี่ยนี่ขนาดเล่น โหมด standard นะเนี่ย โอ้ อันนี้ไม่ต้องอันนี้ก็ได้
ボットのおかげで暇で辛いか。随分と悩ましい問題だ。
ヒューも暇？
วันนี้ก็
お気遣いどうも。
น่าเบื่อเหมือนเดิม
だいぶ辛いが、おかげさまで暇ではないな。
เนาะ จ้ะ น้อง ลูกซองเราก็ดีนะ แก็บกัน นะ อ๋อมันรีได้เลยเหรอ แล้วเนี้ยรีได้ปะ โอ้โหยิงฟรีไม่มีรีครับ นี่ไง เก็บของ ลูกซองเราเหลือลูกเดียวยิงเล่นไปหน่อย น้องแฮกให้หน่อย
本ブロックのすべての緊急ロックが解除されました。
ล็อกปลดล็อกแล้ว
施設正常化のため、電力管理装置を手動で再起動してください。
scanning
はあ、なんとか耐えたな。電力管理装置とやらはどこだ？
โอ้ เราลงได้เลยปะ หายไปเนี่ย <laughs> ใน full game เราสามารถ return อ๋อ เป็นที่ warp เหรอ นี่ เฮ้ย ผมชอบนะ ผมชอบการใช้ปุ่ม คือไม่ชอบปุ่มเดียว <laughs> คืออัน คือ dash ผมไม่ไม่ dash เลยเมื่อกี้เห็นไหมว่าเราเราไม่รู้ไง อาวุธใส่ได้เรื่อยๆนะ โอ้ คือ stop มาทุกคน
これで止めてハッキングだね。
แกนเนตโฮม
今なら行くよ。
นี่แล้วเราต้องมี สติสัมปชัญญะไง
オープン。
แล้ว โอ้โห สติเราต้องมา สติเราต้องมาทุกคน ช็อตกัน
ジャンプしてヒュー。
นี่แหละ
まだ残ってるよ。
เออ hacking
危ないよ。
โอ้ย เนี่ย มันไม่ได้
やっと落ち着いたか。
มันไม่ได้ อาร์ หนึ่ง dot มันไม่ได้ลืมผมลืมเลยว่ากดอาร์
ここのポットは一体どうなってるんだ。全部イカれてやがる。
หนึ่ง dot แต่ผมพยายามกดอยู่แต่ก็
攻撃してくるような子たちじゃないのに。
แต่กันดอทไม่ได้นะ
ああ、とにかく
ช็อตกันหมดได้ด้วย
早く地球に救難信号を送らないとな。
ปืนธรรมดาไม่มีหมดนะ ใช้ปืนเล็กไว้ก่อน น้องแฮก
できた。
ได้แล้ว น้องน่ารักนะ ฮักญี่ปุ่นด้วยนะ ถังถัง เราเก็บจากด้านนี้ได้ปะได้ ชิวๆนะ ไม่ต้องรีบ นี่ อะไร
ウォーカーって便利だよな。精密作業から家事に至るまで。
เฮ้ย มันอยู่นะ Gameplay อ่ะ
ここに子供はいないけど、もしいたら
อ่า
できるはずよ。それにイールスが管理してるから
นี่ไงน้อง
必要な場所に来てくれる。
น้องไดอาน่าไง เป็นโคโดโมะไง เป็นเด็ก จริงๆกระโดดเอา หลบอ่ะ เราหลบโดยการกระโดดเอาได้ไหม
これでダメージを上げれば早くやっつけられるよ。
เนาะ ได้เลยน้อง ต้องแฮกปะ แฮกมัน
防御力を下げたよ。
โอ้โอ้ headshot headshot
終わったね。
โอ้ ไม่ถ้าเราเล่นเมาส์กับคีย์บอร์ด ผมขอลองหน่อยนะ เล็งคือคลิกอันนี้นะ แล้วก็ เรามาดูว่าเล่นง่ายไหม ผมว่าผมเล่นยาก ไม่ถนัดไง ไม่ใช่อย่างนี้เหรอ นี่ W โอเค ผมใช้จอยแล้วใช้จอยเดี๋ยว <laughs> ไม่ถนัดไม่ถนัดแต่การเล็งจะแม่นขึ้นฮะ
これも当然無人化。
แต่ว่าเล่นจอยมันจะเล็งไม่ค่อยแม่น เมื่อกี้คือ
早く地球に連絡しないと。
ผม headshot ไม่ได้เลยเห็นปะ แต่ ยิงมันจะมันขึ้นมันเสียอย่างได้อย่างนะ แต่ถ้าอันนี้มันจะพลิ้วกว่า วิ่ง เออเรากินเลย จะวิ่งพลิ้วกว่า เดี๋ยวลูกซองเราเอาไว้ อม เอาของครับ เดโมเราก็เล่นละเอียด เฮ้ยเกมมันสนุก ไม่ได้นะ
どうも下に降りていってるが、俺たち最上階に行くんだよな。
きっとエレベーターとかがあるよ。
โอ้ มันต้องมี elevator แน่นอนเลย ได้ได้ได้น้อง เดี๋ยวเราไปดูกัน ขอของหน่อย จริงๆเราจะไปข้างบนนะ แต่ว่าเราทำไมเราลงแต่ข้างล่างนะเยบอก ฮ่าฮ่าของเพียบ น้องแฮกได้ปะ อันนี้น่าจะเป็นฐานแบบว่าวาร์ปได้ อืม เกมน่าเล่นอยู่ เกมจะใช้จอย โอ้โอ้น้อง น้องแฮกเลย โอ้โห โอ้ สนุกดี สนุกตอนน้องแฮกนี่แหละ แต่ว่าสติเราต้องมีนะ พอเราไม่มีสติ อันนี้เป็นปืน สติไม่มีแล้วแบบ เรามัวแต่แฮกไง เราเรายืนนิ่งเลยอะ
狙われてるよ。
เราแฮกอยู่ เฮ้ย ว้า
アクセス開始。
เนี่ยพอเรา พอเราแฮกเราจะยืนนิ่งอะ
今なら効くよ。
เออ
見て。
โอ้ เนี่ยเราจะยืนนิ่งอยู่ เอาไปแฮกไอ้ตัวนี้
センサーを避けて。
นี่ อือ พอเรายืนนิ่งแล้วเราจะโดน
いい感じ。
ก็โดนลูกซองนี่ครับ
今ので終わりか。
อืม ไหน
遠くからは使わない方がいいかも。リフトがまた操作できるよ。
คุณคุณช็อก ไหนลิฟต์อะ ลิฟต์ ลิฟต์เจ๊ง จัดไป
まだつかない？
回数表示くらい欲しいところだな。
น้อง น้องเกาะอยู่ข้างหลัง ช่วงเกมช่วงนี้มีแต่เกมเด็กๆไง มันชอบมีเด็ก บาง บางเกมก็เตงเด็กไปบางเกม
あの装置で電力が回復できるよ。
มีเด็ก เกาะข้างหลัง มันมีเกมหนึ่งเกมจีนเหมือนกันที่มีไอ้เด็กเกาะอยู่ข้างหลังเนี่ย
やっと着いたか。
เออ น่ารักนะ น้อง อันนี้อะไร ไป เราไปไหนต่อเนี่ย สแกนแล้วกัน กึมทางโน้น เกาะให้แน่นนะน้อง น้องไดอาน่า น่ารัก เรียบร้อย แฮกเลย
警戒状態を解除。メイン電源への接続を再開。電力供給進行中。さんじゅっパーセント。
Energy สามสิบเปอร์เซ็นต์
よんじゅっパーセント。
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ごじゅっパーセント。
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ろくじゅっパーセント。
หกสิบเปอร์เซ็นต์
不正アクセス感知。電源供給を中止します。管理者イドゥスは未登録ゲストの滞在を許可しません。セクターガードに命じます。不正アクセス対象の探査を。対象確認。
เหมือนเราจะเจอบอสทุกคน
異物を排除してください。
ปิดคอ
排除って私たちのこと？
ผู้บุกรุกเนี่ยเราปะ
らしいな。話の通じる門番じゃなさそうだ。やるぞ。
<laughs> เอาแล้วนะ เราเจอ น้องแฮกพร้อมแฮกวะ น้องแฮก
こいつのこと何か知ってるか？
โอ้โห เนี่ยเนี่ยมันต้องอย่างนี้ เห็นว่าเรา
友達じゃないんだな。
เราจะมัวแต่แฮก <laughs> แล้วผมกดโอด้วยเมื่อกี้
なら遠慮なくぶっ壊すぞ。
เออ นี่เราแฮก เราต้องรีบแฮก
攻撃をかけたよ。
นี่ แล้วเจอลูกซอง reload เจอลูกซอง อืมไปเลยหนู
なんであんなにミサイルがある？
มีมิสไซล์อยู่
で先制してるんだよ。
<laughs> ไอ้แดด ไอ้ท่าแดดนี่แหละ
便利なもんだな。
แดดนี่แหละยาก
始めるよ。
น้อง เริ่มเลย เริ่มแฮกเลย ไม่ได้ทุกคน สวย เฮ้ย มันต้องแฮกใหม่ทุกคน เดี๋ยวเราต้องมาฝึกการโดดโดดหลบด้วย เล่นไปเดี๋ยวคงชินแหละ
避けて。
ระวังด้วย น้องบอก
また撃ってくるよ。
เอา เราจะเอา
飽きないやつだな。
เวลาไหนไปแฮก เราต้องแฮกคืนมาครับ เราต้องโอ้โหต้องแฮกกลับด้วยทุกคน
赤い絵に。
โอ้โห มันต้องอ้อมไปทางนั้น
分かってる。
รู้แล้วนะน้อง เข้าใจแล้ว อืม เริ่มการแฮกใหม่
今なら聞くよ。
ตรงนี้แหละ เล่มเลย โอ้ม
危ないよ。
ระวังนะ อันตราย โอ้ม หลบไปเร็ว
おい、体当たりかよ。
น้องบอก เดี๋ยว เราเลงไม่ได้ฮะ แกได้กระสุนมาอีกสองลูก นี่ แฮก hacking hack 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 hack
また撃ってくるよ。
ไม่ได้
飽きないやつだな。
เอาเอา เอา ต้องแฮกใหม่ ทุกคนต้องแฮกใหม่
開いた。
งั้นเอาแบบไม่ผ่านอันนี้ก็ได้ เยอะก่อน
チャンスだよ、
เออ โอกาสมาแล้ว อาร์ สอง ใกล้ตัวที่ล้มอยู่ครับผม Critical Hit
これを食らえ。
เอาเจอนี่เป็นไงเล่าไอ้นี่ไอ้ไอ้หัวเม้ง อ้าหูสามพันนะ น้องใจเย็น ตอนเนี้ย
いくよ。
น้องแฮก แฮกเกอร์น้อย แฮกเกอร์น้อยจัดการ ปาม แฮกได้นะ แต่ลูกกระสุนลูกซองหมด เอาล่วง อ๋อโถ่เอ้ย โอ้โห
私に任せて。
หิวปล่อยเป็นหน้าที่หนูเอง อื้อหือ อ๋อ อาร์ สามแอลสาม
オーバードライブプロトコル開始。
Overdrive up Protocol โอ้โห ปัญหาคือกระสุนหมดตอนเนี้ย ผมขอไปก่อนแล้วทุกคน ผมขอเอาตรงนี้ก่อน ลูกซองผมไม่มีดรอปเลยเหรอ เฮ้ย มันร่วงเหรอ ผมไม่มีลูกซองอะเด ขอลูกซองก่อน ไปหาลูกซองก่อน เออ ระวัง ระวัง โอ้โห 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 เดี๋ยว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 เอาเราแดดเยอะไม่ได้ด้วยมันหมด อืม แฮกเกอร์ แฮกเกอร์น้อย จัด จัดเลย จัด
トップ。
อุ้ม reload เร็วเร็วอุ้ม ผมบอกก่อน ออก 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 ตัดดาบท ยิง นี่ แฮกเกอร์
危ないよ。
แฮกเกอร์
今なら聞くよ。
เออเราหลบก่อน reload อือหือ กระสุนหมดทุกคน กระสุนกระสุนลูกปืนลูกปืนสวยงาม ได้ยามาด้วย นายโดนแน่ จอ ไปแฮกเกอร์น้อย
いくよ。
อีกคือเหรอแฮกเกอร์
やったよ。
ระบบ ลูกสอง
早く近づいて。
โอ้ ยิงยิง
チャンスだよ、ヒュー。
รู้สึก
これをくらえ。
เอานี่ไปกิน เจ้าหัวเมง อีกพัน อ้ามอุ้งสี่เป็นห้าครับร่วงเลยครับโอ้โหมันนะทุกคน มัน มันนะ เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย
電力供給再開。
โอ้ย โอ้ย สุดยอดมากไอ้หนู
やったな、
เยี่ยมไปเลย
完璧だ。
เราทำได้โอ้น่ารัก เฮ้ยอะไรหรอ
うまくいった時は
เนี่ย
こうするんだ。
ทำได้ดีก็ต้องทำอย่างนี้ นี่กูจอบเนี่ย อ่าไฮไฟไงน้อง <laughs> เอ้ยน้องได้เรียนรู้ฮะ น้อง เอ ไอ ตัวน้อย <laughs> เอาแล้วผมเสียลูกกระสุนทำไม
で、何を書いてたんだ。そろそろ教えてくれ。
อ่ะ เขียนอะไรเออให้ดูหน่อยสิ
あ、
อ่ะ
うーん、いいよ。
ได้ ได้สิเขียนอะไร
ほら、これだよ。
<laughs> อย่าบอกนะ <laughs> อย่าบอกนะว่าเขียนว่า จบแล้ว จบแล้วอย่าลืม wishlist มาด้วยนะอย่างเงี้ยปะ ใช่ไหม ใช่ไหม ที่น้องวาดรูปตอนต้นเรื่อง อะไรอะ number เจ็ด อ่า complete time นะยี่สิบสองนาที <laughs> record อ๋อ อ๋อ ก็คือจบครับว่าแล้วเชียววิเกมสนุกทุกคน มันสนุกเลยแบบมันนะผมนึกว่าไอ้การแฮกเกอร์ที่มันต้องเลื่อนเลื่อนช่องอ่ะมันจะทำให้ไม่สนุกแต่มันมันนะมันมากอ่ะเอ้ยผมชอบเดี๋ยวผม wishlist ไว้เลยนะฮะ อันนี้เป็นตัว demo อยู่บน Steam นะผมไม่รู้บน P Play ห้า หรืออะไรต่างๆมันจะน่าจะมีนะเพราะว่ามันเป็นของ Capcom นั่นเองเนาะ ก็โอเคเกมสนุกเลยอ่ะแบบไม่คิดว่ามันจะมันอ่ะทีแรกแบบกลัวไม่ชอบไอ้สไตล์แฮกเกอร์แต่คือผมที่ผมอยากเล่นคือผมชอบน้องตัวเล็กๆจิ๋วๆเนี่ยน่ารักดีนะฮะจะเห็นจากตัว teaser ของเขามาแล้วมันนะมันจริง โอ้ใช้ได้เลยเป็นเกมแนวใหม่ที่แบบเราตื่นเต้นนะถ้าเราเห็นแนวใหม่ๆมาให้เราเล่นนะเนาะเออ ถือว่าเป็น มามาถูกทางมาถูกทาง เดือนสี่วันที่ยี่สิบสี่นะเดือนสอง สองพันยี่สิบหกนะครับผมปีหน้านะผมมีเกมเด็ดๆเยอะเลยนะครับผม Capcom นี่คือตึงเลยนะครับตัวตึงแม่ โอเคทุกคนก็ขอบคุณนะครับผมที่รับชมรับฟังนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นเกมหาเกมสนุกกันต่อนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย